แปลงนี้เปิดใหม่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ถนนเรากว้าง 7 เมตรนะคะ กว้าง 7 เมตรเลย เปิดใหม่เริ่มต้นไร่ละ 240,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ เป็นถนนสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ มีน้ำมีไฟนะคะตัดผ่าน เดี๋ยวเราจะเชื่อม ต่อเข้าไปข้างในขยายเขตเข้าให้นะคะ ถนนตรงนี้กว้าง 7 เมตรนะคะ ลูกค้า ฝั่งนี้นะคะ เปิดใหม่นะคะ เริ่มต้นไร่ละ 240,000 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ปักหมุดมาชมกับอำพรได้นะคะ ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นัดรับนะคะ มีพิกัดนัดรับให้หรือว่าจะมาชมพิกัดตรงนี้เดี๋ยวเราคุยกันทางแชทนะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้นะคะ พื้นที่ปรับแล้วนะคะ น้ำไฟขยายเขตให้พื้นที่ปรับแล้ว ฟรีค่าโอนทุกอย่างนะคะ ที่สวยนะคะ ก็คือความสะดวกสบายเราทำให้หมดนะคะ น้ำไฟขยายเขตฟรีค่าโอนถนนผ่านถึง แล้วก็ใกล้ตัวกทม150 กิโลนะคะ คือไม่เปี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านฝั่งทางออกทางนี้นะคะ ทางออกทางนี้ จะไปตัวอำเภอนะคะ 7 กิโลนะคะ ทางออกไปทางนี้นะคะ ทางนี้ที่เราให้ชมเบื้องต้น คือจะเข้าไปหมู่บ้านนะคะ ไปหมู่บ้านใหญ่ จะมีคอน อีก100 เมตรก็มีคอนกรีตนะคะ เรื่องความสะดวกนะคะ เขตสุพรรณก็จะมีคอนกรีตเชื่อมมาเรื่อยๆนะคะ แต่จะขึ้นอยู่ที่อบต.นะคะ จะมีงบยื่นมาระยะทีน้อยๆนะคะ ไม่ได้ยื่นทีเดียวนะคะ คือโอเคนะคะ ทักมาได้นะคะ พื้นที่โดยรวมโอเค เราทำถนนเชื่อมข้ามคลองให้กว้าง 7 เมตรนะคะ ไม่มีผลกระทบนะคะ เรื่องรถสวนทางคือสวนทางได้สบาย เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันนะคะ ข้างในที่กว้างหน้ากว้างนะคะ ถ้า ล็อกแรกเราจะแบ่งเป็น เซต2 ไร่นะคะ ต่อกัน2ล็อกนะคะ เซตละ2 ไร่นะคะ เดี๋ยวราคาเราขึ้นให้นะคะ แนวลึกไปนี้ก็อยู่ประมาณ 45 นะคะ แนวลึกจากถนนตรงนี้ อันนี้คือถนนเราเนาะ เข้าไปแนวลึกนี้จะอยู่ที่ 45 เมตรนะคะ แต่ความกว้างก็คือถ้า1ไร่ก็จะอยู่ประมาณ 35 นะคะ 2 ไร่ก็จะอยู่ที่ 70 2 ไร่ถ้ารวมกันนะคะ ตัวนี้ก็ แดดร้อนหน่อยเนาะเพราะว่ามาถ่ายช่วงกลางวันนะคะ แต่ฝนตกบ่อยนะคะ อำเภอหนองยะไซฝนตกบ่อยอยู่นะคะลูกค้า เปิดใหม่นะคะทักมาได้ค่ะ พื้นที่เราปรับให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเกตหน้าที่ดินให้เป็นพื้นที่เรียบอีกทีหนึ่งนะคะ เสาไฟพร้อมเนาะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนค่ะใกล้เคียง ฝั่งนี้ก็เพื่อนบ้านนะคะฝั่งนี้เพื่อนบ้าน โอเคค่ะ สนใจทักมาได้นะคะอำเภอหนองหญ้าไซนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้กทม150 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แบ่งขายราคาถูกนะคะ1 ไร่ 240,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ